กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ คือมื้อนี้เฮากะอันนั้นเนาะทุกคน ป้ามาหา ป้าเดือนกับน้ำฝนมาแกงหน่อไม้ให้กิน มื้อนี้เฮาก็เลยมี บ่ว่าจักเราสิเป็นน้องเขยหรือว่าเราสิเป็นลุงเนาะ ก็ต้องถามเบิ่งตัวจริงว่าเราสิเป็นหยัง แล้วก็มาเมียนเฮือนซอยล้างห้องนอกล้างห้องน้ำคักแน่เด้ เพราะว่าเกียมสิมานอนเฝ้านะนี่บ่ไหวเนาะ มันต้องได้นอนเฝ้า บ่ซั้นมันเปื้อนทุกมื้อ เมี้ยนมื้อนี้มื้ออื่นเปื้อนคือเก่า คันบ่มานอนเฝ้าเองนี่แม่นบ่ได้ นี่ก็เมี้ยนเบิดแล้วก็สิเอาเตียงมาใส่ เกียมสิมานอนเฝ้าก่อนเนาะ นอนเฝ้าก่อน ซ้ำซาฮอดวันที่ 24 24 ก็คือพี่น้องก็มาเต็มเลยแหละ คันบ่มาเมี้ยนนี่มันก็อันนั้นสิอันนั้นคือเก่า ตอนนี้ก็กำลังติดเพดานกันสาดตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็อยากว่างามขึ้นแฮงแล้วตอนนี้
เป็นยังว่ามื้อนี้เป็นยังก็เป็นร้อยๆ ลอยๆ เลย
อ้า คือมาดุแท้เนาะ สิเป็นน้องเขยหรือสิเป็นลุงนี่ โสด โสดบ่สองได เลือกไผก็ได้นะ เลือกไผใจก็เจ็บ
มาหาเฮ็ดเวียกอยู่ลาว
หับจ็อบเนาะ หับจ็อบมาเมี้ยน แล้วก็มาเมี้ยนล้างหอกสีดเนาะ ล้างห้องนอกห้องน้ำคักแน่แล้วเราก็ได้ โพดอะดีเนาะ บอกว่าบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดก็ยังว่า โอ้ อ้ายอยากเฮ็ด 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 เราก็เอาบั้งซีดเรามา ครบสุด นี่ มาล้างห้องนอกห้องน้ำ ตอนนี้ทางสาวๆ ก็พากันแกงหน่อเนาะ แกงหน่อ
หาของมาเลย หาเอง
มาเห็นก็แสดงว่าบ่มีแหละ
หาของที่จะหาเอง ตำข้าวเบื่อ
แกงหน่อเนาะทุกคนเนาะ ใผจะเป็นคนแกงนี่ เมียเขาบ่แกง
เอื้อย
โอ้ เกี่ยวเมียเขาแกง
เอื้อยเฮ็ดแซ่บเลย
เกี่ยวเมียเขาแกงสู่กิน
โอ้ย
แกงหน่อ
เอื้อยเฮ็ดกินแซ่บขนาด
เออ แซ่บบ่แซ่บก็กินนำกัน
แซ่บขนาดเลยจ้ะ
ผู้บ่าวก็จนมาล้างห้องน้ำถ่าเลย จักสิเป็นน้องเขยหรือสิเป็นลุงเนาะ ต้องหาเบิ่ง เดี๋ยวเฮาสิเมี้ยนห้องก่อนเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าบ่ไหว โอ้ ช่างมาอยู่นี่ เบิ่งตั้งไว้ที่มุ่นเบิดนั่น เขาขึ้นเหยียบขึ้นนั่ง เขาบ่ได้ฮักษากันกับเฮานะ บอกเลยก็ยังคือเก่า เบิ่งพู้น มันมาสูบยาอยู่นี่นะ มีแต่ฮอยยาสูบอยู่นี่นะ บ่ไหว คันบ่มานอนเฝ้าเองนะ สูบยามานั่งอยู่เลยนะ
ที่ออกเสียหน่อย ของเขา
มีแต่อันนั้นแหละไอ้โกะ บัดเจ้าสิเอาไผมาเจ้าก็อันนั้นเอาก็ได้ เดี๋ยวข้อยสิมานอนเฝ้ามื้ออื่นนี่
บ่ยอมอย่าอายก็แล้วบ่ได้เอามือเข้าเมืองก็
เขาเปื้อนหลาย
บ่ว่า
นอนเฝ้าเองซะ
เขาเลยบอกกินปลา
มีแต่บัดมีเวียก ข้อยก็สิใช้เขา ข้อยก็สิบอกดอก
มันแล้วว่าจะได้ทางมา มีแต่เก็บเครื่องเข้ามา ย่างเครื่องเข้ามา ยังแต่ติดกะโหลกของน้ำ ติดเดียวก็แล้ว กับเฮ็ดอันนี้ ใส่ดอกไฟ ใส่เนี่ย บัวบ่ยากเนาะ เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ เอาแนวนั้น ไปเดี๋ยว
พากันเมี้ยนเฮือนเมี้ยนซาน ผู้วันดาก็อยู่ในผู้เดียว นี่ก็กำลังได้กินข้าวเนาะ ทางไอ้โจ้ก็เมี้ยนเอาแท้เอาว่า
นั่นแหละ เราดูขนาด
จักสิเป็นลุงหรือว่าสิเป็นน้องเขย ยังคิดเบิ่งก่อนแล้วอะ
จะกินเผ็ดได้บ่
มากินข้าว กินข้าวบัดนี้
กินข้าวเด้อทุกคน
แกงหน่อเนาะ จะพ้นบ่นี่แกงนี่
จะพ้นบ่ บ่แม่น
อ๋อ เอาหยังทางนี่ มาแม่ฝน มาเถอะนะ มึงจ่มหิวข้าวอยู่
มานะ
มา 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 มึงจะมากินหมี่อยู่
มาเจ๊กินน้ำกัน
มา
เดี๋ยวก็หลบมา บ่เอาถ้วยมาแบ่งให้เรา
จ้า ถ้วยแบ่งไว้ให้มันก็ได้ มันบ่กล้ากิน มันเขิน
เอาถ้วยมาแบ่งไว้
ฝนเขินฝน
ซื้อคือกันอีก พวกนี้คิด พวกนี้คิด ซื้อคือกัน
ตอนนี้ก็กินข้าวนะทุกคนเนาะ โอ้ เมี้ยนได้บั้งซีดนี่เรามา มันก็เลยแบบง่ายแน่ ง่ายต่อการเมี้ยนเลยแหละนี่ นี่ก็ห้องนี่ก็ โอ้ อันนี้มันเมี้ยนเบิดเลยเนาะทุกคนเนาะ มีแต่ล็อกไว้ ตู้ก็หมุนเบิดเลย มันเมี้ยนเบิดแล้วมันก็ไคแน่บัดนี้ สิได้มานอนเฝ้าเองละมื้ออื่นนี่ บ่เฝ้าบ่ได้ มันเปื้อนหลาย กล้องโทรศัพท์ก็จะจั่งใดเว้ย
แซ่บ สะดอนมา หมักอื้อได้หลาย
เพิ่นมัก
เพิ่นมักหมักอื้อได้หลาย
มันสิแกงหมักอื้อซะ
แซ่บบ่ตะ ชิมก่อน
แม่ตีเล็ก
ถ้วยมาแล้ววะ
ให้ไปเอาถ้วย
บ่มีไผ
อุ้ย
แซ่บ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 
แซ่บบ่ เอาวันดาลองกินแล้วน่ะ
วันดามันกินบ่ได้ มันเผ็ด
กินแกงหน่อไม้ ตำอื้นได้มัน มันเผ็ด
รักเบาฝน เหมือนเบาสฝนได้
เอาเป็นหยังเป็นหยัง
ฮะ
เคยเข้าคุกเทื่อเดียวน่ะ
เขาเทื่อเดียวนึงเนาะ
มันสิเข้าหลายเทื่อ คดีมันก็แม่นสิหายแฮง
เป็นหยัง หมัวซุ่ม
มั่วสุมเล่นเกมซื่อ
หมัวซุ่มก็เล่นเกม
เอามาเข้า
ใส่ปาฏิซื่อเนาะ
เทื่อเดียวนึงเนาะ
เทื่อเดียว
แกงหน่อไม้หรือแกงบักอือวะ
โอ้ กินหลายคนมันแฮงแซ่บ เผ็ดบ่นี่
บ่เผ็ด พอดี
มักเผ็ด
จะกัดบ่
เราไปตั้งกัดออกแล้วบ่เห็น คอยเมี้ยนไปเนาะทุกคนเนาะ มันสั่นบ่แล้ว
จังหวะมันยากเนาะ จังหวะ
คือฝนสิตกอยู่บ่จักนี่ จักหน่อยสิหามตู้เขาก่อน
เอาตู้เขา
คือฝนสิตก
ไม่ว่าได้ข่าวมีคนตายเลย
โอ๊ย
ไปเติมเกมเลย มีคนไปสู่เติมเกมเลย
มันว่าแต่ฆ่าคนตายนี่ก็หนาวหมดเลยเพิ่นว่า
โอ้ บ่แม่นว่าเว้าได้เลย
ก็แม่นอีแหละที่ผมสังเกตมันก็แม่นแหละ
อยู่มาเป็นเท่าไหร่เดือนเนาะ บ่หนาว
มันตาย
เพราะมื้อนั้นมีรถตำกันตายอยู่ทางหน้าเนี่ย ตายปุ๊บแล้วก็หนาวปั๊บ
น้ำยาว น้ำยาว
โอ้
มันน่ารักกินเป๊ปซี่ปะ
ตื่นเนี่ย
โอ้ย พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว
มึงอยู่คนเดียวครับ
ผู้เดียว
เจ้ายังเห็นอีกเนาะ
ปล่อยไปซอย
เขาว่าเจ้ายืนปล่อยหันบ่ไปใส่ กินที่หมออื้อ
จนถาไปย่อศพผมฝนอยู่
กินที่หมออื้อฝน ใครบอกให้กินหมออื้อหลาย
มันก็เป็นตาย้านน้ำกระแจ้งเลยนี่
โอ้ เป็นตาย้านเนาะ บ่ว่าช่วงนี้มันก็ย่ามบาทเนี่ย พอของในบาทมันเสียหลาย ไปย่างไปย่างมาก่อน
กินมันเผ็ด
ใส่
ใส่กระดูกหมูแซ่บนะ
เผ็ดเด้
มาเก่งแท้
ไม่ยัง
มันกัดหมักเพชร
บ่เผ็ดไหน
เป็นหน่วย
นี่แหละ
บ่เพชรป่ะ
เผ็ดแหละเนาะ
เอามาพูดหยังเก็บอาการหยัง
มันกินลูกมันเผ็ดอ่ะ
มันโหมันถึงบางตักเอา
เก็บอาการ เอาเบิ่งตา
หน่วยหนึ่งเลยบ่
ใหญ่กู ใหญ่กูเจ้าอีกได้หาตา
แม่นแต่บ่
แม่นบ่
อืม
จักปี
จักปีเจ้า
ซ้ำกันซ้ำกัน
ส่ำกัน 7 ปี
7 ปี
ข่อยว่าอันนั้นข่อยว่าหนอ
บักอันนี้โจโดอยู่บักใหญ่หนึ่งอันนี้
บ่ได้ไปโรงเรียน คือกันบ่ จะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ฝนโซนฝนกันพริกโซนในฝน
จะบ่เห็นบ่อยู่โรงเรียน
เอาไหม
ฝน
ข่อยยอม
แสบได
แกงหมึกอื้อเนาะพี่เหลือเลย
สะดอนป่ะ เอาหลายๆเจ๊ข่อยตักออกเพิ่นตักเอาถิ่มใส่คือ
อยู่ผู้เดียวนั่นนี่ยังว่าใครแน่เนาะมันจังเบิดอภัย บ่จะเปื้อนแท้เปื้อนว่า เสร็จมื้อน่ะก็เสร็จมีอยู่ประมาณ5-6เทื่อแล้วก็เสร็จ
ขาว
แล้วก็มื้ออื่นมาก็เป็นคือเก่า
เป็นที่เก่าเป็นแบบเก่าขี้ฝุ่นเต็ม
นี่ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยสิมานอนเฝ้าเองซะ พอมันก็บ่พอใช้มื้อนะ
มันแนวหนาขอก็นอน
ก็เฝ้าหั้นแหละเนาะเฝ้าเฮาก็เมียนไปนำแต่ละมื้อหั้นน่ะ ปกติมันนอนก็ได้เขาก็อยู่หมอบอกก็บอกอยู่คันเฮาบ่มีลูก ไปซื้อเตียงมานอนแหละ
อืม มันก็บ่เพิ่นขนาดนั้นนอนเฝ้าซื่อก็นอน ก็นอนอีนี้นอนเฝ้ามาอยู่เลยค่ะ
อ่ะ ก็บ่ได้อยู่เลยเครื่องเฮาก็บ่ได้มา
มันฝอมีสะอาดขึ้นหนึ่ง โอ้ยมันจะตาย ใช่บ้างคุณ เอาตอนใหญ่แล้วขอกระหักเอาไว้มึง
แซ่บบ่ได้กินบ่อึ ฮะ
อืม เขาบอกมันมากินอยู่ เอาหนามมา
เจ้ามาอึป้อนมัน
บอกเห็นจะสิ
เอาน้ำแกงหน่อไม้
ไม่ใช่ดอกเออ อะ อะมักเด็กนี่ ขาวเนี่ยอายกินผัดอายกินขาว
เบิดเนาะทุกคนเนาะ
อายกันคือ
เบิดฟ้าเลย
ไปซื้อห้านให้ซื้อให้ดีว่า
เออมาอื้อกับมันมา
หมอเนี่ยหวานกินเก่งดิ กินเป็นแต่เสือ
มันเปิดบ่
ฮะ
คลิปได้แบบเออบอกคนบิ๊กบิ๊ก
อย่ามันถือกัน
คนอายมากอันที่คือเออไปเสียงเสียจะอาย
นะ
เบิดเนาะแกงหน่อไม้
แสบลาย บ่ได้คิดตัว
เปิดห้านก็ได้เลยนี่ออกเวียกบ่ต้อง
เปิดผ่านก็ได้แล้วเฮ็ดกินเป็นเด้อ ใครสนใจ
ก็มาเปิดห้าน
ทุกเมนูเป็นทุกเมนู
ยำแซลมอนเด้
น่ะ
เป็น มีอย่างยังยำแซลมอน
อืม
ซื้อแซลมอนมาโหลดสิเฮ็ดให้กิน
ดินดาว
ฮะ
ดินเดา
อยากกินข้าว
ดินเดา
อื้อนะให้มัน
กินได้อยู่
กินแกงหน่อไม้เลย
สามสี่คำ
ดินดาว
แซ่บกว่าบ่ได้เฮ็ดบ่จักนี่
แซ่บบ่ล่ะ แกงหน่อไม้ แซ่บ
แซ่บแต่บ่กิน
แต่มันเขียนมาดิน
แต่มีแต่เล่น
มันเขิน
จักแซ่บบ่แซ่บ
กล้าขึ้นมีผู้สาว
ถ้าหม้อหน่อยๆ จักแซ่บบ่แซ่บ แซ่บบ่หำ น่ะ แซ่บบ่ เห็นบ่ โอ้ย ถามมาแซ่บ
เฮ็ดกินแซ่บบ่พอแล้ว
เออ นั่นเนาะ
กินหลายคนแบบนี้มันจะแซ่บเนาะ แซ่บบ่ไอ้โจ
อิ่มเลย
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
อันนี้ของบ่าวฝน
อิ่มเลย
โอ้ ของผู้บ่าวสะฝนบ่นี่ บ่าวฝนเนาะ สิฝนฝน แม่นผู้
แต่เช้าก็บ่ได้กินข้าว
โอ้ เฉพาะกินหลายเนาะ
ก็เลยแซ่บเป็นพิเศษ เพราะว่าบ่ได้กินข้าว
สามถ้วย
สามถ้วย
กินได้สามถ้วยหนึ่ง โอ้ย ด่า
เอานะ
โอ้ กินแกงหน่อไม้เลยทางเนี่ย เบิดเนาะทุกคน ขายบ่ขาดแต่หมากอึ อึมันหลายโพด เครื่องหมาก
มื้อเช้าเฮามีแต่สิเมี้ยนข้างหลังขาเลยสั่งแต่มา เพราะมื้ออื่นน่ะมีแต่เปียกมา เปียกแล้วซอยโกะสิเมี้ยนข้างหลังขา
แบบนั้นใส่เป็นมื้อกันแล้วนะเงินน่ะ
เนี่ย เออ
บ่เอา บ่ยาก เอาสิบ่ หลายคนก็คือเก่า ปั้นน่ะว่า ไผ ต้นเมื่อก่อนบักหยังวะ
เลย
เออ ฮับเหมาล้านหนึ่ง ข้อยสิเมี้ยนให้เจ้าเบิดเฮือน ทาสีกำแพง ทาสีนั่นนี่
แฮงเมื่อ
เอาให้ไปล้านหนึ่งก็คือเก่า ก็ซ้ำบ่เฮ็ดอีสัง โอ้ย กลัว จ่ายเป็นมื้อ เอาไผเฮ็ดก็ให้ผู้นั้น สบายกว่า
หมดแล้ว จักแซ่บบ่แซ่บ
อ่ะ อันนี้
เบิดเนาะทุกคนเนาะ
มื้อ
สองสาวพากิน
เอาหยัง
ค่อยกันผัก
โอ้ ค่อยกันผ่า เฮากวาดมันจึงอันนี้ ขี้ฝุ่นน้อยๆ น้อยๆ ออกเบิด
คนที่พ่อบ่ขาวอะคน
พ่อยอมกินผู้เดียวมัน เอา บ๊ายบายเนาะทุกคนเนาะ กินแกงหน่อไม้เบิดเลยเนาะ
กินหมากอื้อนี่ใช่ไหม
กินหมากอื้อเสียดายว่าซั่น
ได้ยินอยู่วะ
ตอนนี้เฮาก็เมี้ยนสะอาดงามตาเลยเนาะ มันก็จะอันนี้แน่ งามขึ้นกว่าเก่าหน่อยๆ หนึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นก็มาค่อยๆ เมี้ยนเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามัน 24 เลยสิขึ้นนะ
เขาสิบอกวันเปิด
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ